นิยายเสียง เรื่องรักไม่รู้รส ตอนที่เจ็ดความฝันที่เป็นไปได้ นักเขียนอันหมิง หลังจากวันที่กรยอมออกไปสัมผัสธรรมชาติข้างนอก ฉันสังเกตเห็นว่าความเป็นตัวของตัวเองของกรเริ่มกลับมาอีกครั้ง แม้จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ แต่ฉันก็รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่เกิดขึ้นในตัวเขา กรเริ่มพูดคุยกับฉันมากขึ้นหัวเราะบ่อยขึ้น และดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิม วันนี้ ฉันตัดสินใจทดลองทำอาหารจานพิเศษ ฉันคิดว่าอาหารจานนี้อาจทำให้กรได้ลิ้มรสความฝันเล็กๆของฉันที่อยากจะเป็นเชฟ แม้ว่าฉันจะมีข้อจำกัดในเรื่องการรับรส แต่ฉันก็ไม่เคยหยุดฝึกฝน ฉันอยากทำอาหารให้อร่อยและอยากได้คำติชมจากกร เพื่อที่จะปรับปรุงต่อไป เมื่ออาหารพร้อมเสิร์ฟ ฉันวางจานไว้ตรงหน้ากรแล้วยิ้มกว้าง วันนี้ฉันทำอาหารพิเศษเพื่อคุณค่ะ เป็นสูตรที่ฉันลองคิดขึ้นมาเอง หวังว่าคุณจะชอบ กรยิ้มบางๆและมองจานอาหารตรงหน้า เขารู้สึกถึงความตั้งใจที่ฉันใส่ลงไปในทุกๆชิ้นส่วนของอาหาร เขาหยิบช้อนขึ้นมาชิมอย่างช้าๆ และทันทีที่รสชาติสัมผัสลิ้นเขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย รสชาติน่าสนใจนะมันมีความหอมที่ไม่เคยชิมมาก่อน กรกล่าวพร้อมกับยิ้มเล็กน้อย ฉันฟังคำติชมอย่างตั้งใจ มีอะไรที่ควรปรับปรุงไหมคะ ฉันอยากทำให้อร่อยที่สุด ถึงแม้ว่าฉันจะไม่สามารถชิมเองได้ แต่ฉันก็อยากให้คุณได้สัมผัสรสชาติที่ดีที่สุดค่ะ กรมองดูฉันด้วยความซาบซึ้งใจ เขารู้สึกว่าความฝันของฉันในการเป็นเชฟ ไม่ได้เกิดจากแค่ความชอบธรรมดา แต่เป็นความฝันที่เต็มไปด้วยความตั้งใจจริงและความพยายาม ผมคิดว่าคุณทำได้ดีแล้วนะ แต่ถ้าคุณอยากพัฒนาต่อ ผมยินดีที่จะเป็นคนชิมให้เสมอ คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกถึงกำลังใจที่ล้นหลาม ฉันยิ้มด้วยความดีใจและพยักหน้า ขอบคุณมากนะคะ การที่คุณยอมชิมและให้คำแนะนำฉัน มันทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันเรื่องอาหาร ฉันเริ่มเล่าให้กรฟังถึงแรงบันดาลใจที่ฉันมีในการทำอาหาร แม้ว่าฉันจะไม่สามารถสัมผัสรสชาติได้เหมือนคนทั่วไป แต่ฉันก็เชื่อว่าความพยายามและความรักในการทำอาหาร จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้ การที่คุณมีความฝันและไม่ยอมแพ้แม้จะมีอุปสรรค ผมคิดว่ามันน่าทึ่งมากนะมาย กรพูดด้วยความชื่นชม คุณทำให้ผมรู้สึกว่าผมเองก็อาจจะมีความหวังที่จะตามหาความฝันอีกครั้ง ฉันยิ้มและพยักหน้า เราทุกคนสามารถมีความฝันและทำให้มันเป็นจริงได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความพยายามและไม่ยอมแพ้ การพูดคุยของทั้งสองทำให้กรรู้สึกอบอุ่นใจ และความหวังที่เคยดับไปกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขารู้สึกว่าความฝันที่เขาเคยละทิ้งไป อาจยังมีหนทางให้เขากลับไปตามหา ฉันทำให้เขาเชื่อว่าการมีความฝันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แม้ว่าเขาจะเคยถูกทำร้ายและเจ็บปวดมาก่อน ค่ำวันนั้น ทั้งสองยังคงพูดคุยกันเรื่องอนาคตและความฝัน กรเริ่มรู้สึกว่าเขาสามารถมองไปข้างหน้าได้อย่างมีความหวังอีกครั้ง ฉันได้เติมเต็มความหมายในชีวิตของเขา ไม่เพียงแค่การอยู่เป็นเพื่อนหรือผู้ดูแล แต่ฉันทำให้เขาเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองและกล้าที่จะฝัน ในคืนนั้น กรตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะกลับไปตามหาความฝันที่เคยละทิ้ง แม้ว่าเขายังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เขาก็รู้ว่ามีใครบางคนที่พร้อมจะเคียงข้าง และสนับสนุนเขาไปตลอดทาง